สวัสดีครับ โอ้โห ฟอร์ดครับ ฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ วันนี้เราจะต้องบูรณะบำรุงกันหน่อย หลังจากจอดมานาน โอ้โห จอดจอดจน ต้นไม้ ใบหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะ ชาร์จแบตแล้วก็จะเอาเจ้าฟอร์ดนี่ไปไถหญ้า ตัดหญ้าไม่ไหวครับ นี่หญ้ารกเหลือเกิน โอ้โห เครื่องเล็กๆตัดไม่ไหว ฟอร์ดดันเลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้ แข็งแรงแข็งแกร่งใช่ไหม ขับเป็นหรือเปล่า <laughs> ก็เคยขับ เคยขับคูโบต้านะครับ ของน้องเป้ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าขับเป็นนะ คือ <laughs> เขาให้เข้าเกียร์แล้วก็เดินหน้าอย่างเดียว ถอยหลังอะไรก็ยังไม่ค่อยเป็นนะฮะ เอาเป็นอันว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยๆฝึกเอาละกัน มันคงไม่ยากสักเท่าไหร่ ก็ รถไถมันมีเกียร์ slow มีเดินหน้า มี slow มีถอยหลังอะไรประมาณนี้แหละ ก็หาหาเอานะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราเอาแบตไปชาร์จแล้ววันนี้ เอา หญ้าออกก่อน โอ้โห โอ้โห ดินติดเพียบเลย นี่ เออ เราต้องเช็คน้ำ กับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ รถเนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือ น้ำกับน้ำมันเครื่อง นี่ผมเอาแบตเตอรี่ออกไปแล้วนะ เอาไปชาร์จแล้วแหละ เดี๋ยวก็เอามาใส่ อันนี้น้ำมันเครื่องเนาะ อืม น้ำมันเครื่องอยู่ใน อยู่ในระดับแค่ครึ่งเดียว อยู่ขีดล่าง ขีดล่างก็พอที่จะติดได้อยู่ น้ำอะ น้ำดูตรงไหน เฮ้ย เปิดยังไงวะเนี่ย โอ้ บอกตรงเลย ครั้งแรกในชีวิตเลยที่จะได้ขับไอ้คันใหญ่ๆขนาดนี้ <laughs> โอ้ อะไรเข้าไปนักเนี่ย เต็มไปหมด ต้นไม้นี่มันก็เก่งนะ มันยังสามารถรู้ว่ามันจะต้องเข้าไปอยู่ในนี้ เปิดยังไงอะ หึ เปิดฝากระโปรงยังไง เฮ้ย เปิดตรงไหนเนี่ย ยกอย่างนี้เหรอ อ่ะ ลองดูดิ โอ้โห มีเจ้า อะไรนักเนี่ย เอาแล้วจะเอาอะไรค้ำอ่ะ หึ เปิดฝากระโปรงไม่มีอะไรค้ำ เดี๋ยว หาอะไรค้ำได้ อึ๊บ ขอขึ้นหน่อย ฮึบ เดี๋ยวขอหาตัวค้ำก่อน มีขาค้ำอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีเหรอ นี่ โอ้โห หนูแทบจะบอกว่า นี่ต้องเอาไปอู่สักทีนี่เอาไปอู่เอาไปล้างขัดสีชวีวันนะ คันนี้จอดมานานนะ นานมาก <laughs> นานมากพอสมควรดู ปาดคักแท้ <coughs> หนูเข้ามาทำรังเต็มไปหมดเลย ต้องเข้าไปล้างอาชีสักทีดีกว่ามั้งอย่างเงี้ยฮะ ขอดูน้ำหน่อย ขั้นแรกเราก็ต้องดูน้ำน้ำมันเครื่องให้ดี โอ้โห แห้งสนิท คักแท้ เดี๋ยว ต้องไปเอาน้ำมาก่อน อืม เลอะหน้าดู ต้องเอาเครื่องอัดฉีดฉีดซะหน่อยก่อน โม ให้มันสวยๆ ตอนนี้ก็เอา แบตเตอรี่ไปชาร์จ แล้วก็ โอ้คันกงคันเกียร์อะไรนะเต็มไปหมดเลย ฮะ จะขับเป็นไหมเนี่ยสุนทร <laughs> ล้อใหญ่มากเลย เตี่ยมีอยู่สองคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันเก่านิดนึง อีกคันหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่งคันนั้นจะใหม่กว่านี้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำก่อน แล้วเดี๋ยว ช่วงบ่ายๆเราก็จะ อืม ลองติดเครื่องดู นะครับ โอ้ นี่เอาไป ทำนาได้เลยนะเนี่ย ใช่ไหม คันบักใหญ่ขนาดนี้ อืม ใหญ่มาก คันใหญ่ขนาดนี้ต้องเอาไปไถนาเนาะ เอาไปทำนา มีที่สัก ยี่สิบไร่ <laughs> เอาไปทำนาแจ๋วเลย ดู ให้ดูเต็มๆ เอ่อ สภาพนี้ก็ยังสวยอยู่เลยนะ ถือว่าเขาคันใหญ่มากเลย เรื่องเรื่องคือจะขับเป็นไหมเนี่ย ขับไปดันหญ้านะครับ ดันหญ้า เอ่อ ตัดไม่ไหวไง คือใช้รถไถดันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆนะ เรามาอัปเดตกัน นิดนึงนะครับ โดยการที่เราจะต้องติดเครื่อง แล้วก็จะลองขับดู เป็นการขับครั้งแรกเลย ที่ขับรถไถคันใหญ่ๆขนาดนี้ <laughs> ไม่รู้จะขับเป็นหรือเปล่า อ่ะ ลองดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเติมน้ำก่อนเนาะ เอ่อ เติมน้ำแล้วก็ลองติดเครื่องดู โอเค อ่ะ ฝากไว้ด้วย คอยดูนะว่าจะ <laughs> จะขับได้หรือเปล่า